สวัสดีค่ะ สวัสดีครับชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อนี้ก็ได้มาหาพ่อทองเลื่อนอีกรอบนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง โค้งสุดท้ายพ่อทองเลื่อน งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ สามแปด เข้าตรงๆนะคะเมื่อนี้มาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่าพ่อทองเลื่อนจะเน้นจะเด่นให้ตัวใดนะคะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพื่อได้โชคนำกันอีกนะคะผู้ชม เอาค่ะพุ่นพ่อนั่งอยู่พุ่น
ว่างมาหาอยู่บ่พ่อ หาเลาะหาหาเลาะบ่พ่อว่าน เออมาหาแม่เพิ่นอยู่ว่านอ่ะสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่ะงวดที่ผ่านมานะครับ เสี้ยนปักหลักท่านผู้ชมหลักสิบเป็นสิบหลักหน่วยเป็นหน่วยนะครับสามแปดตรงๆหลักสิบมาสามหลักหน่วยมาแปดนะครับเป็นชุดบนล่าง นะครับของพ่อทองเลื่อน นะครับท่านผู้ชม มาหาพ่อตองงวดแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อก็ให้ตองงวดแล้ว อืมพ่อเพิ่นก็นอนพักผ่อนอยู่นี่แหละ <laughs> เอาเขาไปวัดกับเขาไปหาอยู่วัดเยอะอยู่ดิพ่อ
มันน่ะ
เอาวังนึงกับพอไปครับผม พระอาจารย์ว่าพ่อเพิ่นมาอยู่มื้อเช้านี่ว่าซั่นว่ามันเข้าบ้านแล้วบ่ว่าซั่นเพิ่นเลยโทรมาหาแม่ เออเมื่อวานผมก็เข้าไปพุ่นละ
เมื่อวานไปใส่ละพ่อ
เลาะ
บ้าน ในบ้าน
<laughs> หาล้อเล่นบ่พ่อ
เพิ่นว่าอยู่คันบ่อยู่นี่ก็อยู่พุ่นเด้อน้ำลูกน้ำหลานน้ำพุ่นว่าซั่นเพิ่นว่า อืม ฝันบ่พ่อ
เขาตัวเก่าก็
เข้าแล้วแม่นบ่
อ่ามัน ฝันว่าเกี่ยว ได้ตัวเก่า
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน
ได้อยู่ตัวนี้ละ
ชุดที่พ่อเพิ่นให้ต้องงวดนะครับ อ่ะ นี่ครับพ่อทองเลื่อน นะครับชุดที่พ่อเพิ่นให้ต้องงวดหลักร้อย
นี่มันได้ตัวนี้
ได้ตัวไหนพ่อ
ได้สี่หนึ่ง
เด็ดตัวไหนพ่อ
เจ็ด เจ็ดที่หนึ่ง
เด็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดที่หนึ่ง
ค่ะ
นี่บอกว่าหลักร้อยเด่นเจ็ด
นี่ เออนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวเบาเถาจะเขียนให้ท่านผู้ชม นะครับพ่อเพิ่นเน้นคือเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งท่านผู้ชมหลักร้อยเจ็ดหลักสิบสี่หลักหน่วยหนึ่งอันนี้ชุดเต็มเด้อท่านผู้ชมเด้อเอาเอางวดที่แล้วไม่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำนี่ครับ งวดอันนี้ชุดเต็มนะครับสามแปดตรงๆนะครับ นี่ผู้ใดมักหลักก็จับเอาหลักสิบ หลักหน่วยหลักร้อยห้าเจ็ดเก้า หลักสิบสี่ศูนย์สองหลักหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้านะพอเนาะ
อืม
อันนี้จับก็จะได้สิบห้าคู่ตรงๆบนล่าง หลายคู่บอกกว่าหลายแต่ว่าขันมันเข่ากับบ่หลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นค่ะ
พองวดที่แล้วก็เข่าสามแปดตรงๆ
<laughs>
อ่า พ่อเพิ่นเน้นให้ก็จะมี สี่ สาม สี่ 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 ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าท่านผู้ชม อ่าหลักสองกับสอง สองกับสอง สี่ นะครับเน้นก็จะมี สี่ สาม สี่ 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 ห้า สอง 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 สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าตัวร่องมามือนี้เด่นตัวใดพ่อ
แต่ว่าตัวมันฝันน่ะคือได้ เจ็ดสี่หนึ่งนี่ล่ะ
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่งตัวฝันเล่น
ตรงนี้นี่เลย ฝันว่าจังไดพ่อพ่อฟังในฝันว่าจังได
ฝันนั่นได้เป็นตัวนี่ล่ะ
ฝันได้เป็นตัว
อ่า
มาบอกบ่หรือยังไงเขามาบอกบ่
มันบอก
อืมฝันอยู่ไสฝันอยู่บ้านนี่บ่พ่อ
มันเฮี้ยนนี่ล่ะ
เฮียนหลังใดพ่อนอนหลังใด
นอนอยู่หลังนี่
โอ้พ่อนอนหลังนี่มีสองหลัง
สองหลัง
อืม
อืม
อืมบ่ได้นอนนึกว่านอนหลังนี่
เป็นผู้หญิงผู้ชายมาบอกเหรอพ่อ
บอก อืม
แม่หญิงมาบอก
อืม บอกเป็นตัวเลยติพ่อ
บอกเป็นตัว
อืม
โอ้
บอกเป็นตัวเลย เจ็ดสี่หนึ่งนี่
เจ็ดสี่หนึ่ง
คือมาตรงไอ้
เด็กคำนวณคักเนาะ
เลขคำนวณพ่อแท้พ่อเนี่ย
จักแล้ว
นี่
มันน่ะเขาของสันเนี่ย
อ่านะครับเจ็ด สี่หนึ่ง นะครับหรือผู้ใดมักนั่นนี่จับเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อหลักร้อยห้าเจ็ดเก้าแต่ว่าพอเพิ่นก็เน้นหลักร้อยที่เจ็ดหลักสิบสี่ศูนย์สอง หลักหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ อ่าหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยพ่อทองเลื่อน นะครับ อ่า เอฟ ซี อย่ามองขามเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เซียนรุ่นใหญ่นี่เข้าดี ฝันได้เป็นตัวเลยติพ่อ
ครับ
อืม
ได้เป็นตัว
ถ้าพ่อผมถามเนี่ย ถามมักมักงวดนี่มักตัวใด งวดนี่ อืม
มักสี่หนึ่ง
มักสี่หนึ่ง คู่เดียวเลยบ่
ผู้เดียว
อืม
เพราะว่าทั้งมันเกี่ยวกับตัวฝันพร้อมนะ
อ่า
อืมค่ะ
ก็มักตัวนี้
อืม มันเกี่ยวมันตรงกับฝันพร้อม
ตรงกับฝันพร้อม
เออเสียงดังนิดนึงได้อพอเด้อเอฟ
ก็เลยมัก สี่หนึ่ง
ซี จะบ่ได้ยิน <laughs> เออ อืม นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ นะครับพ่อเพิ่นมักสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง ฝันว่าเขามาบอกผู้หญิงมาบอก
ครับ
ผู้หญิงมาบอกเจ็ดสี่หนึ่ง ผู้ใดมักในสูตรพ่อก็ตามนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ชุดเต็มนะครับชุดเต็มงวดที่ผ่านมาก็เข้าสามแปดตรงๆนะครับงวดนี้พ่อเพิ่นให้ลักมาแล้วนะครับพ่อทองเลื่อน นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ เพราะว่าฝัน อ่าเขามาบอกเจ็ดสี่หนึ่งอืม ตาเห็นเน้นเห็นเน้นสี่หนึ่งเล่นบ่พอนี่ ชุดนี้ก็เน้นสี่หนึ่งเล่นบ่พอนี่
ครับ
อืมเอานะครับท่านผู้ชมพอกันว่า สี่หนึ่งนี่ วงให้น้ำเลย นี่ สองหนึ่งนี่ออกแล้วบ่ออกอีก
ว่าสั่นละ
อ่าบ่มา สองสามสามสองก็ออกเลยนี่พ่อนี่ แต่ว่าหลักศูนย์นี่บ่เด่นบ่มักบ่พ่อศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่
ก็มักเยอะนะซุ่มขีดไว้คือมักเบิดนะแต่ว่าตัวมักแท้ก็คือตัวนี้รอด
อ่า อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวกับฝันพร้อมมันก็เลย
เกี่ยวกับฝันพร้อม
มันก็เลยเกี่ยวตัวนี้
อ่า
มันก็เลยมักตัวนี้แฮะ
ก็เลยมักสี่หนึ่งแห้ง
มักตัวนี้
อืมเกี่ยวกับฝันพร้อมพ่อเพิ่นว่า อืม อืม ฝัน ท่านผู้ชม ธรรมดาพ่อเพิ่นฝันแม่นเด้อ สี่หนึ่งเห็นบ่พ่อ อืมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับ สามตัวเจ็ดสี่หนึ่งเลย
เจ็ดสี่หนึ่ง
อืม พ่ออ่านว่าเจ็ดสี่หนึ่งเลย ตรงกับสูตรพร้อม
กับสูตรมัน
อืม พ่อละสี่สามสี่สี่สี่หายังเด่นคือเก่าบ่
ก็คือเก่าหั่นละ
คือเก่า
ขึ้นขีดไว้ก็คือเก่ามันแต่ว่าตัวนี้มันมาเกี่ยวกับฝันพร้อมมันก็เลยมันเน้นตัวนี้
อ่า อ่า เออ ก็เลยเน้นตัวนี้ อืม
เน้นตัวนั้น
เว้าแห้งเลยเด้อฝ่าย เอฟ ซี บ่ได้ยิน <laughs> เออ
เขามาบอกจังใดพอว่าเจ็ดสี่หนึ่งเนี่ย
มันก็มาบอกเป็นตัว
เออ
เอาเลยว่าซั่น
เออ
เขาว่าเอาเลย
เออเอาเลยเจ็ดสี่หนึ่งเออว่าซั่น
ค่ะ
อืม
อืม
อย่าลืมเด้อว่า
อืม อ่า
อย่าลืมอีก
อืม
โอ้
โอ้เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม
ตรงกับเลขคำนวณเลยนะคะ เจ็ดสี่หนึ่ง เอา เลขคำนวณกับสี่หนึ่งคือกันนะพ่อ
มันคือกัน หลักร้อยมันก็เข้าไปด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
มันก็ติดเจ็ดคือเก่า
หลักร้อยกับเจ็ดเนาะพ่อเนาะ ค่ะหลักร้อย ห้าเจ็ดเก้าหลักหน่วย
สามตัวนี้มัก
สี่ศูนย์สอง
มัก
หลักสิบ
มักไอ้มักคู่เดียวนี่บ่พ่อมักหางเดียวนี่บ่
หลักหน่วย
อืม
อืม แล้วก็บ่จับตัวอื่นบ่พ่อ
หลักร้อยบ่
ครับจับใส่สามตัวอื่นบ่หรือเอาแต่แค่นี้
บ่ บ่เอาตอนนั้น
เอาแค่นี้
มั่นใจชุดนี้เลยแม่นบ่พ่อ
ครับ อืม อืม
เป็นแนวทางเลขความฝันนะคะผู้ชม ก็ตรงกันกับเลขคำนวณนะคะ
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะพ่อผมว่าฝันได้คักมาบอกคัก อย่าลืมเด้อนะครับผู้ยิ่งมาบอกว่า นะครับเจ็ดสี่หนึ่งพ่อเพิ่นเลยว่าตรงกับเลขสูตรพ่อเพิ่นนำตรงทั้งหลักร้อย นะผู้ใดมักสามตัวจับเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับจับเอาในนี่ นะครับสองตัวนี่พ่อเพิ่นเด่นคือสี่สาม มักคักๆคือสี่หนึ่งเพราะว่าตรงกับความฝันสี่หนึ่งสี่สามสี่สี่สี่ห้า สองสองสองสี่นะครับหลักศูนย์นี่เป็นตัวร่องศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าถ้าศูนย์นี่คือศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าท่านผู้ชม อ่า ฝันหางเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
เจ็ดสี่หนึ่ง อืม นี่พ่อว่าตรงกับ อ่าเลขสูตรพ่อนำ
มันได้
จะเลยมักคัก
มันได้มันเพื่อนว่าตัว
โอ้ลงมา
ฝันในคืนนี่บ่พ่อโอ้ยลมแห้งท่านผู้ชมลมแห้งอืม
ที่
อืม จังว่าพ่อใกล้มือแล้วก็เลยเขามาหา เออใครอยู่มื้อนี้พ่อ พ่อบ่ได้ไปทางอื่น
แต่ว่าจะคิดแดงแล้วละว่าตัวอันนี้มาบอกมันบ่ สู้ผู้ชายปานใดวะ
อันนี้ก็พ่อ
ว่าหนักใจเออว่าอันมั่นใจคักพอผู้ชายบอกคันผู้ชายมาบอก มั่นใจคัก
ผู้ชายมาบอกนี่จะมั่นใจเลย
อืม จะแม่นกว่า
อืม
นั่นกลัว
เออ
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงมาจะบ่ปานใด
บ่ปานใด
ถ้าผู้ชายมาบอกนี่จะแม่นกว่า
แต่ว่า แต่ว่าก็ลองเบิ่ง
อ่า
เป็นยัง
เขาย้ำพร้อมว่าอย่าลืมเด้อ
อ่าเขาก็บอกว่าอย่าลืมเด้อ
อืม อ่า เอาท่านผู้ชม
มาฮ้องบอกเลยบ่พ่อ
ยัง ยังอยู่นำกันนี่ล่ะ
อืม
อืม
คือจังนั่งอยู่นำกัน
คือจังนั่งอยู่นำกัน
อืมคือจังบ่ทันได้บ่ได้หลับบ่ได้ฝันพุ่นน่ะ
อืม ครับ
คือ
คือ
อืม
นั่งเว้ากันนี่
คือคือจังบ่ได้ฝันคือจังเป็นเรื่องจริงมานั่งคุยกันจังซี่บ่พ่อ
แนวความฝัน เออความฝันเนาะ
อ่า
ความฝันมันเป็นจั่งซั้นเลย
อืม อืม พ่อว่าฝันคือเป็นเรื่องจริงคือมานั่งคุยกันนี่แหละ แล้วเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดสี่หนึ่งนี่
อย่าลืมเด้อฟ้อง
อย่าลืมเด้อ
อ่า
อ
อื
ื
ม
มอืม ก็ได้ใส่เสียลายรอแต่พอมื้อนี้ <laughs> เออ
เนาะ <laughs>
มันสีหนาวๆก็เลยนุ่งตัวมันหนาแหน่ละน้อยนะ
อืม พ่อมันแต่มันคือกันนะพระอาจารย์เนาะเออคือกันคือกันพ่อ
แม่นอยู่ ว่านผู้เดียวกัน
พ่อกับลูกเนาะ
พ่อกับลูกเออ
<laughs>
เออ เออ
<chuckles>
อืม
มีผู้ชายผู้เดียวนั่นบ่พ่อ
มีผู้เดียว
โอ
อื้ ม
ผู้หญิงสอง
อืม
จ้ะ
เอานะครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นย้ำให้แล้วโค้งสุดท้าย นะครับนี่ หาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ
คือซุ่มว่องไว้ละซุ่มว่องไว้ละ
อ่าหาหยิบจับลอตเตอรี่เพราะว่างวดที่แล้วนี่สามแปดตรงๆ นะครับอยู่ในนี่อีกละพ่อเพิ่นว่านี่งวดที่แล้วท่านผู้ชมเห็นป่ะครับ สามแปดก็มาสามแปดตรงๆนะครับ เอา เอาตัวที่พ่อเพิ่นเน้นนะครับพ่อเพิ่นว่า มาแท้ในนี่นะครับเลขฝันหางเดียวเจ็ดสี่หนึ่งพ่อเพิ่นเล่นเน้นคักๆสี่หนึ่ง นะครับท่านผู้ชมหลักร้อยพ่อเพิ่นหาเจ็ดเก้าหลักสิบสี่ศูนย์สอง หลักหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้างวดที่ผ่านมาหลักสิบมาสามหลักหน่วยมาแปดจับคู่ให้สามแปดตรงๆ เอาท่านผู้ชมเจ็ดสี่หนึ่งเพื่อมีผู้มักไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เพื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณพ่อทองเลื่อน จังมามาหาพ่อนะครับโค้งสุดท้ายหาพ่อฝัน เออหันบ่ได้มาหาก็จะบ่ได้เลขฝันน้ำพ่อ เอานะครับพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้โชคให้หมานนำพ่อเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ